ก็สำหรับ คุณคุณใบเตยใช่ไหมคะ บอกว่าอยากรู้ว่าเข็มแรก Astra เข็มสอง Pfizer เข็มสามควรเป็นอะไรนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่ Astra ตามด้วย Pfizer แล้วเนี่ย การจะฉีดกระตุ้นเข็มสามนะคะ แนะนำให้เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เท่านั้นนะคะ ก็คืออาจจะเป็น Pfizer หรือ Moderna ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นกับคุณแม่เลือกนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสองตัว แต่ถ้าหากว่าให้ถามว่าแล้วระหว่าง Pfizer กับ Moderna เนี่ย ตัวไหนกระตุ้นภูมิได้มากกว่ากัน ก็ต้องบอกว่าโมเดอร์นานะคะ จากงานวิจัยในปัจจุบันเนี่ยโมเดอร์นาสามารถกระตุ้นภูมิได้สูงกว่าไฟเซอร์นิดหน่อยนะคะ เขาใช้คำว่านิดหน่อย และนะคะสิ่งที่ตามมาก็คืออาการข้างเคียงของโมเดอร์นาก็สูงกว่าไฟเซอร์นิดหน่อยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่านิดหน่อยตัวนี้ค่ะ มันก็ขึ้นกับแต่ละคนเหมือนกันว่าคนไหนจะมีมีอาการข้างเคียงมาก คนไหนจะมีอาการข้างเคียงน้อย เอ่อซึ่งก็บอกไม่ได้นะคะ เราไม่สามารถดูด้วยตาแล้วบอกได้ว่าคนนี้จะเกิดอาการข้างเคียงมากหรือน้อยนะคะ ก็อยู่ที่ว่าฉีดไปแล้วก็ ต้องใช้คำนี้นี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็จริงๆก็คือก็ต้องไปลุ้นเอานะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเอา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนนะคะ การรับประทานยาแก้ปวดตามอาการ แล้วก็เรื่องของการที่จะต้องดื่มน้ำมากๆนะคะ และถ้าหากมีอาการเยอะก็ขอให้หายเร็วๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย ตัวหมอเองเนี่ยหมอได้รับการฉีดตัวไฟเซอร์นะคะ ปัญหาคือเรื่องปวดค่ะ เหมือนมีไข้ประมาณวันเดียว แต่ไม่ไม่แต่วัดเราไม่มีไข้นะคะ จะรู้สึกว่าตัวแบบรุมๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็กินพาราไป แต่ว่าอาการปวดเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สามสี่ วันนะคะ ปวดแบบยกแขนไม่ขึ้น แต่ว่ามีเพื่อนนะคะที่ได้รับการฉีดโมเดอร์นาเนี่ย ปรากฏว่าบางคนคือไข้ขึ้นเลย คือเป็นไข้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของอาการปวดเนี่ยก็ปวดนานกว่า แต่ถามว่าแล้วมีคนที่ฉีดโมเดอร์นาเราไม่มีอาการข้างเคียงไหม มีค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หมอก็เลยสามารถที่จะบอกได้ว่าอาการข้างเคียงจากวัคซีนเนี่ยแต่ละคนคือไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ ก็ต้องรอลุ้นเอาว่าพอเราฉีดไปแล้วเนี่ยจะเกิดอาการข้างเคียงมากหรือน้อยนะคะ ยังไงก็ได้แต่ส่งกำลังใจว่าขอให้อาการข้างเคียงน้อยๆก็แล้วกันนะคะ เราก็จะได้สบายตัวหน่อย แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเกิดอาการข้างเคียงมากหรือน้อย การกระตุ้นภูมิเกิดขึ้นเหมือนกันทุกคนนะคะ ยังไงก็อยากให้มีภูมิคุ้มกันกันมากกว่าเนาะ